สิบสองนาทีแล้วนะคะลืมดูค่ะขอโทษนะสวัสดีคลิปสองค่ะนะคะคุณสุกำลังอยู่ที่ตัวฟ้าฟ้าน้ำเงินนะคะ ฟ้าจกตีนน้ำเงินนะคะ ตอนนี้ก็น้ำเงินนะคะ น้ำเงินตีนฟ้า เราสลับกันนะน้ำเงินตีนฟ้าเมื่อกี้ฟ้าตีนน้ำเงิน น้ำเงินตีนฟ้านะคะ คุณสุก็จะโชว์แค่นี้นะคะวันนี้โชว์ไม่เยอะเนาะ เพราะวันฝนตกนะเสียงมันจะแทรกๆกันส่วนอัดแค่สองคลิปนะคะตัวไทยลื้อลายเก่านะคะไทยไทยลื้อยกดอกลายเก่านี่คุณสุเหลือสองผืนก็คือสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ เหลือสองผืนนะคะคุณสุเหลือสองผืน นะคะ ที่คุณสุใส่ใส่บาตรนะคะเหลือสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลแล้วก็สีชมพูบานเย็นนะคะสีน้ำเงินขายไปแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ อันนี้คุณสุเอาไทยลื้อมาให้ชมคุณสุจะขายผ้าถุงตามที่หุ่นใส่นะคะต่อไปก็คือจะไม่ จะไม่พูดหลากหลายก็คือหุ่นใส่สีอะไรคุณสุก็จะ พูดผ้าถุงตัวนั้นวันนี้หุ่นใส่ไทยลื้อยกดอกกับ กับไทยลื้อยกดอกบัวบัวบานนะคะคุณสุก็จะพูดถึงไทยลื้อยกดอกบัวเนี่ยแล้วก็ไทยลื้อตัวตัวตัวสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะตัวยกดอกนะคะคุณสุก็จะอ่า พูดถึงตัวที่เหลือนะคะวันนี้คุณสุก็ใส่เสื้อแขนกุดถักนะคะมาโชว์แล้วก็ใส่ไทยลื้อตัวนี้กับตัวนี้นะคะว่ามีกี่สีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่นี้เรามาคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุก็คือคุยกันในเรื่องงานถักของเรานะคะอันนี้ตัวนี้คุณสุเพิ่งเสร็จนะคะคุณสุเพิ่งเสร็จคุณสุทำเป็น แขน แขนกระดิ่งในตัวก็คือแขนสั้นกว่าตัวนี้นะคะตัวนี้คุณสุจะวิ่งโซ่วิ่งเสาลงมาห้าเสาหกเสาก็คือให้มันยาวมาแล้วมันปก ปกทิ้งลงมาแต่ตัวนี้จะอยู่บนบ่าเลยนะคะก็คือจะเป็นแขนกระดิ่งในตัวนะคะแขนกระดิ่งในตัวนะคะใช่เขาก็เจ็บเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะรื้อตรงนี้พอดีคุณนี่สุทำแปดขานี่เจ็ดขาสุลองดูว่าแปดกับเจ็ดอันไหนจะสวยปรากฏว่าสุชอบเจ็ดเจ็ดขาอันนี้แปดขามันดูยาวๆไปมันดูไม่สวยนะคะมันไม่ balance กับแขนที่คุณสุทำแขน drop ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ พวงเขาก็สวยคือพวงเขาไม่ได้พวงมากเห็นไหมคะก็สวยดีเก๋ดีถ้าใส่เข้าไปก็น่าจะสวยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาคุยกันกับงานถักนะคะ งานถักช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้เดี๋ยวไงก็ ต้องเสร็จวันนี้นะคะต้องเสร็จวันนี้เนาะ เดี๋ยวทำคอเข้าไปนะคะเดี๋ยวคุณสุทำคอนะคะอันนี้คือแขนนะคะ ก็ยังไม่รีดดีเท่าไหร่นะคะ นะคะแขน แขนก็บานย้อยๆไปงานเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะคะงานหรูๆใช่ไหม งานหรูๆได้นะคะเพราะว่าถ้าเราย้วยมากมันก็จะเป็นงานหรูนะคะถ้าเราย้วยน้อยก็เป็นงานไม่ค่อยหรูเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะก็ดูเขาก็โอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่ กำลังดูว่าเขา balance กับตัวไหมนะคะแล้วเราทำคอเขาก็จะขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแต่ก็ยาวแล้วล่ะ ยาวยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะอันนี้ยาวยี่สิบเอ็ดยาวพอดีแล้วนะคะยาวกว่านี้ไม่สวยนะคะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพอดีนะคะถ้ายาวกว่านี้ไม่สวยนะคะนอกจากว่าคนอ้วนแล้วก็มีหน้าอกเขาก็จะดันขึ้นก็ต้องทำยี่สิบสามนะคะ นะคะแขนลูกค้าก็จะใหญ่กว่าคุณสุนิดนึงนะคะคุณสุแขนเล็กมันก็จะใส่นั่นนะคะก็จะใหญ่กว่าคุณสุนิดนึงน่าจะใส่พอดีนะคะน่าจะใส่พอดีนะคะเป็นแขนกระดิ่งเป็นแขนย้วยนะคะอันนี้คุณสุเรียกแขนย้วยไม่ใช่แขนกระดิ่งแต่แขนกระดิ่งก็จะจะถักตอบตอบเข้ามาแล้วก็มาบานเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ทำได้หลายอย่างนะคะทำได้หลายอย่างเนาะ แต่ตัวไอ้ตัวช่อช่อดอกไม้นี่นะคะเขาจะคุมเขายากหน่อยนะคะแขนนะคะคุมเขายากหน่อยนะคะ เวลาเราทำแขนนะคะ เราก็จะทำช่อห้าจีบขึ้นมานะคะเพื่อให้เขาสมมติออกปกติช่อดอกไม้ก็สี่จีบนะคะแล้วเราก็ทำห้าจีบแล้วเราก็ไม่ต้องไปเพิ่มโซ่โซ่ในหลายเขานะเพิ่มเพิ่มแค่จีบนะคะเดี๋ยวเขาก็บานออกมาเองนะคะ เนาะ ชายก็เหมือนกันนะคะ ส่วนชายเขานี่เราก็เพิ่มจีบขึ้นมานะคะ พอดีเมื่อวานนี้รื้อรื้ออีกรอบหนึ่งเพราะว่าความยาวเขาไม่ได้ก็เลยต้องถักเพิ่มขึ้นมาเป็นหกดอกตอนแรกจะทำห้าดอกก็จบปรากฏว่าต้องรื้อฮะรื้อดอกหนึ่งรื้อดอกนี้แล้วก็ทำเป็นสี่จีบแล้วก็มาทำห้าจีบก็คือคือมันก็ทำไปรื้อไปนะคะทุกคนนะคะทุกคนต้องทำต้องรื้อบ้างนะคะแล้วเราจะมีความชำนาญของ แต่ไม่มีตัวไหนที่ไม่รื้อนะคะคุณสุบอกไว้ก่อนนะคะการทำงานไม่มีตัวไหนไม่รื้อนะคะรื้อเกือบทุกตัวนะคะรื้อรื้อเกือบทุกตัวเนาะ แม้แม้กระทั่งคุณสุนะคุณสุสอนคนอื่นแต่คุณสุก็รื้อเหมือนกันนะคะรื้อๆทำๆก็ขนาดตัวนี้คุณสุยังรื้อๆทำๆเนาะ อันนี้คือดอกพิกุล ดอกพิกุลเดี๋ยวคุณสุจะ ถักวันนี้นะคะเพราะว่าคุณสุเสร็จตัวนี้แล้ว คุณสุ drop เสร็จถักตัวนี้ตอนสิบเอ็ดโมงนะคะเมื่อวานเนี่ยคุณสุถักตัวนี้แต่ตอนเช้านะพอสายมาก็ไม่ได้ถักแล้วก็กลางคืนสุก็ถักตัวนี้ให้จบคุณสุก็เลยคุณสุก็เลย ก็เลยไม่ได้ถักอ่า ตัวดอกพิกุลเลยฮะวันนี้ก็จะถักดอกพิกุลเพื่อเพื่อให้มันได้เชื่อมเชื่อมเชื่อมแขนนะคะเชื่อมแขนเนาะ ปรากฏว่ารู้สึกมันมืดมืดเนาะ มันมืดมืด เดี๋ยวสุเก็บผ้าถุงก่อนนะคะ เก็บผ้าถุงลงมานะคะ เพราะว่ารู้สึกแสง เพราะว่าเขาฝนตกไงแสงก็เลยมืดๆนะคะ ก็ พูดไปก็ทำงานไปเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะเราไม่ได้ทำแบบทางการเนาะเราทำแบบกันเอง <laughs> เราไม่ได้ทำแบบทางการเราทำแบบกันเองนะคะเสียงฝนจะแข่งกับคุณสุหน่อยนะคะเนาะ อ่า เมื่อวานนี้คุณสุให้คำอ่าสุภาษิตว่าอะไรนะคะมีเพื่อนจำได้ไหมคะเพื่อนจำได้บอกคุณสุหน่อยคุณสุขยับไหล่บ่อยรู้เนาะคุณสุไหล่ไม่เท่ากันนะคะเวลาใส่เสื้อที่เข้ารูปคุณสุจะมีความรู้สึกว่า อ่า มันไม่พอดีนะคะที่จริงมันพอดีนะคะแต่ตัวเราไม่พอดี <laughs> โทษปีโทษกองไปนะคะ คุณสุบอกว่ายาขมนะคะยาขมนี่จะจะเป็นคุณหรือว่าเป็นประโยชน์กับบุคคลกับคนป่วยใช่ไหมคะนะคะ มันจะมีประโยชน์กับคนป่วยนะคะยาขมเนาะนะคะแต่คำติเตียนนะคะคำติเตียนที่ ที่หดหู่นะคะที่หดหู่ใจแล้วว่าคำติเตียนที่ทำให้เราเศร้าหมองลงแต่มันก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ปฏิบัตินะคะถ้าถ้าคนไหนเขาติมาแล้วเราปฏิบัติตามมันจะเป็นข้อดีนะคะเขาบอกว่าบุ ตัวเราจะมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเราเองนะคะแต่ถ้าคนอื่นเห็นอย่าไปโกรธเขานะคะเขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าไปโกรธเขาจึงขอบคุณเขาว่าเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เราแล้วล่ะนะคะ เขาบอกว่าชี้จุดที่มีตำหนินะคะชี้จุดที่มีบกพร่องให้เราแล้วเราได้แก้ไขไปว่าบุคคลนั้น น่าขอบคุณนะคะอย่าไปโกรธเขาเนาะ พอดีอ่า เขาเอาผ้าถุงมาส่ง แต่คุณสุก็ไม่ได้ แกะนะคะเพราะว่า นี่ค่ะ มันเป็นผ้าถุงอ่า เดี๋ยวคุณสุจะให้เพื่อนดู เป็นผ้าถุงอัดกาวนะคะผ้าถุงอัดกาว คุณสุจะต่อที่คลิปสามนะคะเพราะคุณสุเลยยังไม่ได้ตัดแต่ก็ตัดหน่อยนะคะเพราะว่าอะไร เขาก็แพ็คดีดีเนาะ เนี่ยสาเหตุที่ที่ไม่อยากตัดเพราะว่าเขาแพ็คดีนะคะแพ็คกัดที่จะไม่ให้เราแกะเลยนะคะ เวลาโรงงานนะคะ โรงงานเวลาเขาเย็บผ้าถุงเสร็จนะคะ เขาจะแจ้งเกาะแจ้งคุณสุคือให้คุณสุเรียกก่อนก่อนที่เขาจะไลฟ์ขายนะคะนะคะ ก่อนที่เขาจะไลฟ์ขายเพราะว่าเขาก็ไลฟ์ขายเหมือนกันแต่เขาจะบอกว่า อ่าให้คุณสุเรียกก่อนนะคะก่อนที่จะติด number ติด number ไลฟ์นะคะ คือหลายคนก็บอกให้คุณสุว่าทำไมคุณสุไม่ติด number แล้วก็ ไลฟ์แล้วพูด number อะไรเงี้ย คือ คุณสุไม่ชอบทำอะไรที่มันเป็นทางการนะคะ คุณสุชอบทำอะไรที่เป็นบ้านๆนะคะ เป็นบ้านๆเป็นซื่อๆเป็นอะไรเป็นธรรมชาติของเราไปนะคะอะไรที่ฝืนๆมันคือมัน คือมันจะอยู่ไม่นานและคุณสุก็ไม่อยากหาทรัพย์เป็นเชิงธุรกิจเกินไปนะคะ คุณสุอยาก หาทรัพย์แบบว่า เล่าสู่กันฟังมากกว่าคือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณสุจะไม่เอาจิตไปว่า โอ้วันนี้ฉันต้องตั้งเป้าหมายว่าต้องได้เท่านี้ ต้องอ่า ได้เท่านี้กำไรเท่านี้คุณสุจะไม่นะคะ คุณสุเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะคุณสุทำอะไรก็เพื่อว่าเป็นหน้าที่และทำดีต่อวันก็พอแล้วนะคะ นะคะทำดีต่อวันก็พอแล้วแล้วผลของมันจะตอบแทนเราเองนะคะเขาบอกว่า ทำอะไรอย่าคาดหวังนะคะ ทางพุทธศาสนาคือ ทุกอย่างที่มีเหตุนะคะผลตรงนั้นต้องต้องออกมานะคะเหตุเช่นไรผลผลออกมาเช่นนั้นนะคะเดี๋ยวเราคุยกันคลิปสามกับผ้าผ้าถุงอัดกาวที่มานะคะว่ามากี่ลายกี่สีเนาะ